เอาละเราทำความรู้จักผู้ชายคนนี้ให้มากขึ้นอีกนิดนึงและแน่นอนคุณดับไฟได้ทุกเมื่อ
เชิญชมค่ะ
สิ่งที่ผมชอบนะครับ คือถ้าพูดง่ายๆผมชอบอะไรที่มันเกี่ยวกับญี่ปุ่นนะฮะเรียกได้ว่าผมเป็น Japan Lover ก็ว่าได้ คืออย่างแรกเลยที่ผมชอบคือที่แน่นอนการ์ตูนฮะ
คราวนี้จะขอทดสอบความเป็น Japan Lover ในเรื่องของการ์ตูนหน่อย
โบอาแฮนค็อก
โบแฮนค็อกวันพีซครับ
ฮารุโนะซากุระ
โอ้ยง่ายเลยครับนารูโตะ
คุริริน
ดราก้อนบอล
เมงุเระจูโซ
เมเมโเรเมโเรโคนันแน่นอน
ซึคุโนะอุซางิ
อุซางิเซเลอร์มูนฮะ
ซึเนโอะครับผม
เดี๋ยวเดมอนครับโคตรง่ายเลยฮะ
ซาโตชิครับผม
โปเกมอน
โนฮาระมิซาเอะ
ชินจังว่า
สุดท้ายสุดท้ายแล้วครับ last one โซระอาโออิ
อ๋อเมียเก่าผมเองครับ
เมียเก่าผมเองครับ
คือตั้งแต่ผมเป็นเด็กอ่ะผมเป็นคนที่แบบชอบเพ้อฝันฟุ้งซ่านนู่นนี่นั่นอ่ะแบบชอบจินตนาการตัวเองเป็นฮีโร่เป็นแบบบินได้ยิงปืนเก่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบตอนเด็กก็เริ่มอ่านแบบพวกนารูโตะดราก้อนบอลบีทแบบพวกเหมือนเด็กปกติครับ พอเริ่มโตขึ้นมาหน่อยก็เริ่มแบบติดการ์ตูนที่แบบเนื้อหาเข้มข้น story เยอะตัวละครซับซ้อนจนแบบโอ้โหตัวเองจิตติดซะจนเอามาเขียนเป็นนิยายของตัวเองด้วยซ้ำนะก็เอาเป็นว่าเอาตัวเองเป็นพระเอกนิยายตัวเองอะครับ
ตัวเองเป็นพระเอกนิยายตัวเองอะครับ
ฝากถึงสาวๆที่ยังเปิดไฟอยู่นะครับ ถึงผมจะเป็นคนที่ชอบอะไรญี่ปุ่นญี่ปุ่น แต่ถ้าอยากได้ความอบอุ่น ให้มาซบอกผมได้นะครับ อย่าเพิ่งปิดไฟผมเลยครับ
ดับไปยี่สิบเอ็ดคนเหลือเก้าคน
คุณดูตัวเองแล้วคุณรู้สึกยังไงคะ
นี่ใครวะ
เออ ค่ะคุณ
อย่างนี้เขาเรียกว่าโอตาคุสิ
ไม่ไม่เชิงฮะ
ไม่เชิงนะ
Japan Lover ฟังดูหรูกว่าฮะ
อ๋อ
แล้วคุณเคยไปญี่ปุ่นไหม
ยังไม่เคยครับ
แล้วบอกเป็น Japan lover
ชอบทุกอย่างที่
ไปยังไม่เคยจะไปเลย
ชอบทุกอย่างที่เป็นญี่ปุ่นแค่ไม่อยากไปญี่ปุ่นเท่านั้นเอง
เออ
อยากอยากไปครับแต่ยังไม่ว่าง
คุณเป็นเซียนการ์ตูนเลยเมื่อกี้เรามีการทดสอบนะฮะไล่ชื่อตัวละครเนี่ยบอกชื่อเรื่องได้เลย การ์ตูนมันให้ความสุขยังไงครับ
ตอนเป็นเด็กอะครับมันก็เสริมสร้างเสริมจินตนาการนะครับมันรู้สึกแบบมันเปิดมุมมองวิสัยทัศน์ใหม่ๆแบบอะไรที่เราทำไม่ได้อะไรที่ในในการ์ตูนทำได้แล้วรู้สึกแบบเราอยากเป็นอย่างนี้มั่งอะไรมั่งแล้วพยายามทำตัวเองให้เก่งขึ้นเหมือนพวกเขาอะไรอย่างนี้ครับ
อ๋อจำเป็นไหมที่ถ้าคุณจะมีแฟนเนี่ยจะต้องเป็นคนชอบการ์ตูนเหมือนคุณ
อ๋อไม่จำเป็นเลยครับ
ครับ คุณก็อ่านของคุณไป
อืมการ์ตูนผมก็เรื่องของผม
อ๋อ อ้าวดีนะดีนะอ่ะก็ถือว่าเป็นอีกมุมหนึ่งของผู้ชายคนนี้เป็นงานอดิเรกสิ่งที่เขาชอบกัน เข้ากล้องดับไฟเลย ยังไงฮะไม่ชอบอ่านการ์ตูนนะฮะ
ไม่ไม่ไม่ตอนตอนแรกอะที่ที่รู้อายุเขาก็คือหนูรู้สึกว่าเขาอะเด็กแล้ว
อ่า
เด็กแล้วปุ๊บ มาเป็นการ์ตูนญี่ปุ่น หนังสือญี่ปุ่นอะไรญี่ปุ่นยิ่งเด็กเข้าไปอีก
อ่า
ที่สำคัญ บอกว่าประสบอุบัติเหตุใช่ปะ เขาเสียหนูไม่ต้องขึ้นคนเดียวแล้วเมื่อยตายหรอก
ประเด็นนี้สำคัญที่สุดไอ้เรื่องการ์ตูนการ์ตูนอะความจริงไม่ใช่อ่ะ
อ๋อ สนองคนนี้เข้าเข้าดีไม่ดีวะเหรอ
เขาไม่ดีเอวไม่ได้ได้ไปก็ไร้ประโยชน์
แต่ทำแบบได้ยังคงแบบนี้เหรอ
เอ้ยอะไรนะ พอแล้วเพลงคุณดับไฟ
โอ้ยหลายข้อเลยค่ะ เริ่มจากข้อแรก
ข้อหนึ่ง นั่งเลยหลายข้อนั่งรอฟังเลยข้อ
อายุยี่สิบห่างจากนี่เก้าปี
นั่นคือข้อหนึ่ง
ข้อสอง เป็นโอตาคุค่ะ <laughs> คือ
โอเค
รู้สึกว่าผู้ชายที่เป็นโอตาคุหนึ่งอาจจะต้องแบบ แล้วยิ่งไม่มีแฟนมาก่อนนี่เนิร์ดแน่ๆแบบ
อ่า
เข้าใจไหมอาจจะคุยกันไม่รู้เรื่องอ่ะ
อืม
เออแล้วข้อสาม
ข้อสาม
เขาย้ำตัวเองตลอดเวลาว่าเขาเด็ก
อืม
ซึ่งถ้าเด็กอ่ะแบบมันพยายามแบบเฮ้ยฉันเป็นผู้ใหญ่แล้วอะฉันโตแล้วอะไรเงี้ยมันดูน่าสนใจกว่าเยอะเลยแต่นี่เขาบอกก็ผมเป็นเด็กอ่ะก็ผมเป็นเด็กอ่ะก็ผมเป็นเด็กอ่ะก็ก็เออก็เด็กอ่ะ
อืม
เออ
<laughs> คือมันดูไม่ ไม่ไม่ไม่ทุกไม่ไม่ไม่เออมันดูไม่เป็นผู้นำหรือว่าแบบ ต่อให้เป็นผู้ตามก็รู้สึกว่าไม่ชอบผู้ตามแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อื
อ๋อเอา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 ไล่กันไปหลายข้อเลยอ่ะก็ถือว่ารสนิยมต่างกันไป
ม
อ่ะเน่ๆโอ้โหเหมาะเลยนะนี่เขา Japan lover อันนี้สายคอสเพย์ เหมาะเลยนี่เรียกว่าเหมาะเลย
ใช
โอ้โหเลยเปิดไฟอยู่คนเดียวท้ายซอยนะ
่
ถือว่าเจอคนรสนิยมใกล้เคียงกัน
ใช่ค่ะ
อืม
ก็การ์ตูนที่น้องเขาทายชื่อเมื่อกี้หนูตอบได้ทุกอันเพราะหนูอ่านเหมือนกัน
อ๋อ
น้องเขาต้องเคยไปงานคอสเพลย์แน่เลยใช่ไหม
เคยไปป่ะฮะ
เคยไปใช่ไหมเออ
เคยไปบ้างฮะ
เราแต่งอันนี้เราเราปกติไปคอสเพลย์เราแต่งเป็นตัวอะไรฮะ
พี่อยาก ก็หลายตัวค่ะตัวการ์ตูนที่เขาพูดถึงอะค่ะหนูอ่านหนูก็แต่งตามนั้นเออ
อ๋ออ่ะเควินไปคอสเพลย์เนี่ยแต่งเป็นอะไร
เออปกติผมคอสเพลย์เป็นตัวละครเกมมากกว่า
อ่ะฮะ
อ๋อตัวละครเกม
อืม
ผมล่าสุดผมก็เพิ่งไปคอสเพลย์มาแต่งเป็นพระ ถึงว่าทำไมเขาไม่ให้บัตรเข้างาน
เดี๋ยวอยู่ญี่ปุ่นตรงไหน
เขาไม่ให้บัตรเข้างานณดาได้คุยกันหรือยังเนี่ย
ยังเลย
ก็เปิดไฟรอยถึงรอบนี้เลยนะ
ใช่
โอ้โหเบลอเบล่าเลยนะเนี่ย หรืออีกด้านเนี่ย เหมือนเป็นสำรองนะเธออย่าเรียกว่า สำรองดี
ใหญ่
หนู
กว่า
จริงๆใหญ่จริงๆไม่ต้องเก็บไว้
ก็จะแบ่งให้พี่แม่แล้วล่ะ นะ
มันคนละสีกันเอามามันก็เข้ากันไม่ได้
<laughs> นี่
ไม่อย่างนั้นมันจะเรียกว่าทูโทน
เออ
นี่นี่
จากช็อกโกแลตแบ่งไปนี่เป็นลาเต้อะไรแล้วเนี่ย
ลาเต้
เอออ่ะทำไมเปิดไฟ
ก็อยากเป็นตัวการ์ตูนให้เขาอ่าน
เหรอเราอยากเราอยากเป็นตัวไหนอ่ะ
หนูอยากเป็นมิยาบิเมื่อกี้อะ
มิยาบิไม่ใช่การ์ตูนละครับไม่ใช่การ์ตูน <laughs> ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
อันนี้มาเป็นหนังเลยค่ะคุณ
เอาละ
ค่ะ
สุดท้ายท้ายสุดหนุ่มโสดเหลือเก้าคน และอำนาจความโสดอยู่ในมือคุณครับสิ่งที่คุณต้องทำตอนนี้คุณต้องปิดไฟหก เจ็ด แปด เจ็ด
ตกลงเอากี่คนเอาสักที
หกห้านับก่อนเก้า เก้าเอาสองไว้ในใจเก้าหักไปแปด
โอ้โหค่ะค่ะพรุ่งนี้ค่อยมาบอกก็ได้ค่ะ
เจ็ดคนปิดไฟเจ็ดคนเจ็ดคนเชิญครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
เอาละหนุ่มโสด
นี่ไง
ผมจะแนะนำให้คุณรู้จักสองสาวโสดที่อยู่ตรงนี้โพเดียมหน้าชมพู่เป็นนักศึกษาณดาเป็นโรคฉี่หนู
อืม ไม่ใช่
ไม่ใช่
เขาแค่ปอดบวมเฉยๆยังไม่หายเป็นอยู่ตอนนี้อืม
เออหายแล้วนะโอเค เป็นอยู่ ณดาเป็นนักศึกษาเหมือนกัน
เอาศึกษาเหมือนกัน
เอาละฮะโอ้
เดี๋ยว หน้าประถมมหาลัยนี่คนนี้ใช่ไหม
<laughs> คำนี้ไม่ได้ยินนานแล้วนะหนุ่มโสดคำถามที่คุณเตรียมมา น่าจะช่วยได้ ขอคำถามครับ
คือให้สมมติว่าพวกคุณจะเขียนนิยายนะครับ แล้วให้ตั้งผมเป็นพระเอกแล้วคุณเป็นนางเอกคุณจะเขียนเรื่องสไตล์ประมาณอะไรแล้วก็จะตั้งชื่อเรื่องว่าอะไรครับ
เอาละ
โหยากนะเนี่ย แล้วให้มาตอบปัจจุบันทันด่วนเนาะ
เอางี้คุณไม่ต้องรีบตอบเดี๋ยวผมจะให้เวลาคุณนิดหนึ่งถ้าคุณจะเขียนนิยายโดยคุณเป็นนางเอกเขาเป็นพระเอก ชื่อเรื่องอะไรแนวไหนพล็อตประมาณไหนโอเคเอานะฮะ ใครจะได้ตอบก่อนณดาได้ตอบก่อนอยู่แล้วล่ะ
โหยากอะเนี่ย
แล้วก็ชมพู่นะระหว่างนี้ให้นึกนึกกันก่อน
อืม
ให้นึกกันก่อนเอางี้ผมถามเลยข้อนี้น่าจะถามได้
อืม
เหตุผลที่คุณเลือกคำถามนี้คุณอยากจะดูจินตนาการนะครับ
อืมอยากดูความครีเอทีฟเขาอะครับแล้วก็อยากจะแบบ
โอเค
อยากเห็นว่าเขามีมีมุมมองยังไงถ้าเกิดแบบเขาคิดจะคบเราจริงๆอะฮะ
ครับ
อื
อืม
ผมเคยเขียนนิยายไว้เหมือนกันนะฮะ
ม คุณน่ะเหรอ
ก็เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาใช้ชีวิตผมนะฮะ
เหรอ
ไว้ชื่อเรื่องว่าเทพบุตรพิธีกร อะไรประมาณนี้เห็นไหมเขียนนิยายง่ายจะตายณดาเริ่มจาก
ทำไมฉันตายในกองไฟอ่ะ
อ่า
ชื่อเรื่องเลยดีกว่า
ชื่อเรื่องก็จะเป็น ให้เป็นพรหมลิขิต Take Me Out
อะไร
อ่า
พรหม
นะอะไรนะ
ผมลิขิต Take Me
ลิขิตเทค
เอ
Out
ใช่
อเออเอออ่ะ
โอเค อ่ะ
เพราะว่าอยากให้เขาเป็นคนที่เราแบบเป็นพระเอกของเรื่องก็คือเราต้องตามเราต้องการตามหาผู้ชายในฝัน
อ่า
เออ
อ่าแล้วเขาก็แบบ เราเราก็ฝ่าฟันเนาะฝ่าฟันมาหลายหลายเขาเรียกอะไรหลายเทป
เออ
หลายครั้งมากยืนก็เหนื่อยโน่นนี่นั่นแต่เราได้ความสนุกแล้วเราก็มาเจอสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขก็คือเขาค่ะ
อ๋อ
เขียนจากชีวิตจริง
อ่า อันนั้นเป็นสับเซตหนึ่งของของนิยายผมเหมือนกัน
ฮะ
เนี่ยและและทั้งคู่ก็มาเจอกันท่ามกลางสักขีพยานโดยมีพิธีกรเทพบุตรเป็นคน
ยังไม่จบอีกเหรอ
เป็นคนทำให้ทั้งคู่ได้เดทกัน อ่ะชมพู่เริ่มจากชื่อเรื่องก่อนเลย
รักเรานิรันดร์ค่ะ
นี
รักเรานิรันดร์
ใช่ค่ะ
่ เรื่องเป็นไงเรื่อง
ก็ เหมือนกับว่าหนูอ่ะเป็นคนที่ชอบแบบดูหนังรักแล้วแบบความรักที่ผ่านมามันก็ไม่ค่อยไม่ค่อย work เท่าไหร่
อ่า
อ่า
ถ้าอยากจะเริ่มต้นใหม่ ถ้าอยากจะให้แต่งเรื่องแต่งเรื่องเรื่องนึงเนี่ยก็อยากจะให้รักของเรามันนิรันดร์ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้พระเอกกับนางเอกรักกันไปเลยรักกันจนมันตายไปเลยค่ะ
เปิดมารักกันทุกวี่ทุกวันเลย แหมสนุกเชียร์
ใช่ใช่ค่ะประมาณนั้นเลยใช่
ประมาณนั้นเลย
<laughs> ลักษณะไม่เหมือนนิยายนะเหมือนอวดผัวอดเมียอะไรกันอย่างนี้
ใช่ค่ะ
รักกันทุกวันเลย
โอ้อ้าวอ้าวหนุ่มโสด
อืม
คุณได้อ่านนิยายสองเรื่อง คุณสนใจเรื่องเทพบุตรพิธีกรไหมฮะ ใหญ่ดำเมี่ยมปากร้ายกับคุณชายพิธีกร
ตายแล้วฟื้น เย่
น่าน่าจะขายดีครับ
เออน่าจะขายดีนะอ่านคุณเองอยู่สองสามเล่มนี่แหละคุณตัดสินใจได้ละดับไฟคนหนึ่งพาอีกคนหนึ่งมาเจอเรา
เชิญค่ะ
มือแล้วครับมือแล้วครับมือแล้วครับ
แหม แหม
โอ้โห เอาละเว้ย
เลือกดีเลยนะ
เออ เองจริงแล้วจริงๆแล้วนี่ก็คล้ายๆแฟนเก่าเขาเหมือนกันนะ
นี่ ใคร
มิยาบิไงใช่ไหมมิยาบิ
อ๋อ
อ่ะอ่านกันเดี๋ยวแจกกันคนละเล่มเลยนะ
เจอ
ไม่ใช่หนังสือนะมีด เล่นอะไรวะ เอาละป่ะหนุ่มโสดสาวโสดตอนนี้ไม่โสดแล้วนะไปเดทกัน
ยินดีด้วยค่ะ
แค่สบตาของฉันแล้วเราจะมือไปด้วยกัน หากใจว่ามันใช่ก็ไม่ต้องมีคำอธิบายจะเปิดใจให้เธอรู้ให้เธอมั่นใจว่า I love you ถึงเธอจะเป็นใคร ก็แค่เพียงเราเข้าใจกันเท่านั้นพอ
สวัสดีครับ
นี่ค่ะ
อึ๊บทำไมฮะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย ตกใจเหมือนกัน
ตื่นเต้นมาก
<laughs> เอาจริงผมกลับมาวันนี้ตอนแรกนึกว่าจะ black out เลยซ้ำ
ไม่แบกหรอกยังไม่มีสาวๆคนไหนใจร้าย
อืมแต่ผมก็กล่าวไปแล้วว่าเดี๋ยวนี้แบบเอ๊ะลูกครึ่งมันไม่ค่อยตลาดเท่าไหร่แล้วคิดยังไงถึงมารายการเนี้ย
ก็ ก็อยากมีคนที่แบบว่า เฮ้ยมันใช่อะไรเงี้ยแบบดูแลวให้ใช่เพราะว่ายืนมามารายการนี้เป็นครั้งแรกนะจริงๆปุ๊บมาปุ๊บก็เจอหลายๆคนบางคนก็ถูกใจบางคนก็แบบบางอย่างก็ ไม่ถูกใจบุคลิกมันไม่ใช่อะไรเงี้ย
อืมเข้าใจ
แล้วก็คืออีกอย่างเราเป็นคนที่หน้าแบบออกแขกแขกแขกฝรั่งฝรั่งอะไรเงี้ย
อืม อืม
หนุ่มตี๋ๆเขาก็จะไม่ชอบแบบนี้
กลับกันพอๆกัน เดี๋ยวนี้แบบเขาจะเอาแบบหนุ่มผู้หญิงอะส่วนใหญ่จะเอาหนุ่มตี๋สไตล์โคเรียซะส่วนใหญ่
อืมใช่
แต่แต่ก็
ขอบคุณนะ
<laughs> ต้องเลือกอยู่แล้วเอาจริงก็ ที่เลือกไม่ใช่อะไรหรอกคือ ตอนแรกอะเล็งชมพู่ไว้เพราะว่าคำพูดหลังจากที่แนะนำตัวเสร็จอะถูกใจ
อืมอืม
แต่คำพูดของนาดาตอนหลังอะถูกใจกว่า
ไอ้ขอบคุณนะ แต่จริงๆก็ ขอบคุณมากเพราะว่าแบบรู้สึกว่า ชอบอะไรอย่างเงี้ยจับมือเมื่อกี้มือเย็นมาก
อ๋อพอดีเมื่อกี้ต่างแอร์แล้วก็แบบปล่อยให้โดนลมเยอะ เมื่อก่อนเป็นคนที่ตัวอุ่นนะแต่หลังจากเริ่มแบบนอนดึกๆเริ่มอะไรรู้สึก body heat มันหาย
ดีเลยอะเราเป็นคนขี้หนาว
คิดว่าตอนนี้เขาอ่านการ์ตูนกันไหม
โอ้ยไม่อ่านแล้ว
เอ้าเหรอ
เขาก็แสดงเป็นตัวการ์ตูนอะไรกันไป
เฮ้ยแปลงร่าง
มันมีการ์ตูนเรื่อง มึงไม่แปลงร่างแปลงร่าง
ไม่แปลงเหรอ
มันมีการ์ตูนญี่ปุ่นอยู่เรื่องฉันชอบมาก
อะไร
สิบห้าหยกหยกสิบหกหย่อนเคยอ่านป่ะ
ไม่
ทุกคนนะ
น่าใช่การ์ตูน
นี่ อ่านแล้วสนุกมาก
โอ้ย
อ่านแล้วสนุกมากเพราะนั้นตอนนี้ก็เล่นเป็นการ์ตูนเรื่องนี้กันอยู่แล้วล่ะ
โอเคอ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะเรียกสาวโสดคนใหม่มาประจำการ
ขอต้อนรับน้องค่ะ อืม
ช่วงนี้ซีซั่นนี้แล้วก็ถือว่า rare item นะหนุ่มโสดของเราจะออกแนวแบบว่าเป็นของหายาก เหมือนเควินนี่ก็เป็นอีกแนวหนึ่ง
เอา เอาแบบว่าแนวปกติ street ธรรมดาคบหาได้เอออะไรเงี้ยเป็นผู้เป็นคนมีไหม
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าตอนนี้หลังๆนะฮะอ่า
เหรอ
Take Me Out เราจับมือกับนิตยสารแปลกนะครับ <laughs> พยายามหาหนุ่มโสดประหลาดประหลาดมา
โอ้เห็นแล้วแต่ละคน
ก็หวังว่าคนนี้จะปกติกับเขาบ้างแล้วกันหนุ่มโสดคนต่อไป
นะพ่อนะ เชิญ